ข่าวสั้นเล่าเรื่องวันที่ 29 เดือน 8 ปี 2024 โอ้ พระเจ้าจอร์จมันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆอะนะครับ ครอบครัวทรัมป์ก็สร้างเรื่องปวดหัวให้กับกลุ่ม elite อีกแล้วอะนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว BDeFi and Exchange ออกมานะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มของคริปโตเคอเรนซีหลังจากนั้นอีริกอะนะครับ อีริกทรัมป์ลูกชายคนที่ 3 ของโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศตัว DeFi ตัวใหม่ออกมา มีชื่อว่า WorldLibertyFinance นะครับโหเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆ ด้วยสโลแกนที่บอกว่า Security Freedom Growth ความปลอดภัย อิสรภาพและการเติบโตทางการเงินของคุณ เรามาร่วมสร้างการเงินที่มีเสรีภาพกันเถอะ โอ้โห ทรัมป์เนี่ยสุดจริงๆครับเพื่อนๆ โลกมาทางนี้แน่นอน